คะ เดี๋ยว เมื่อกี้ว่าไงนะคะ
ผมบอกว่าแต่งงานกันนะครับ
แต่แต่ง
ผู้ช่วยชิน เป็นอะไรไปน่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ฮ่าฮ่า
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับเซียนดานชิว
ไม่มีอะไรค่ะ แป๊บนะคะ เออ คือแต่แต่งอะไรนะคะ
แต่งงานกันนะครับ ต้องให้ผมพูดอีกกี่รอบเนี่ย
ฮ่าฮ่า นั่นสินะคะ แต่งงานนี่เอง ได้ยินกี่ครั้งก็ตกใจนี่คะ
งั้นเหรอครับ
ก็ใช่สิคะ แล้วอยู่ๆมาขอแต่งงานทางโทรศัพท์แบบนี้มันตกใจนะคะ แล้วนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะคุยกันทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไม่ใช่รายการโฮมช้อปปี้ ถึงจะต้องโทรด่วนของมีจำนวนจำกัดหรือว่ามาก่อนได้ก่อน นี่คือการขอแต่งงานเลยนะคะ
งั้นมาเจอแล้วคุยกันใหม่ครับ
ค่ะ แบบนั้นก็ดีค่ะ ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรงั้นเหรอครับ
ค่ะ คุยกันผ่านทางโทรศัพท์ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าจะให้พูดฉันขอปฏิเสธคำขอตอนนี้เลยค่ะ จะทำเป็นไม่ได้ยินที่คุณพูดเมื่อกี้นะคะ ฉันไม่มีความคิดที่จะแต่งงานเลยค่ะ
งั้นเมื่อวานมานะบอดทำไมล่ะครับ
คะ เออ เรื่องนั้นก็แค่ไปนะคะ
แค่เหรอครับ
ความรู้สึกวับนี่มันอะไรกัน ค่ะ ก็แค่ไป บ้าไปแล้ว เรื่องมันเริ่มเพราะยายเพื่อนตัวดีนั่น จะบอกยังไงดีล่ะ ทำไมล่ะ มันก็อาจจะมีนี่คะ ที่แค่ไปดูตัวเฉยๆ แต่ไม่ได้จะแต่งงานน่ะ แค่ไปนัดดูตัวกันสถานที่หรูๆอะไรแบบนั้น บ้าที่สุด นึกจะพูดอะไรก็พูดได้เหรอ แล้วก็ฉันขอถามอะไรหน่อยนะคะ ทำไมถึงจะแต่งงานกับฉันเหรอคะ เมื่อวานเราได้เจอกันแค่แป๊บเดียว ไม่ได้ตกหลุมรักกันด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอคะ ฉัน ฉันก็ทำเกินไปหน่อยด้วย
เชิญครับท่านประธาน
มาทางนี้นี่ ทำไงดี
แล้วถ้าตกหลุมรักไปแล้วล่ะ
คะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ ได้เวลาไปแล้วนะครับ เปล่าหรอก ถ้างั้นคุณจินยองซอมาเจอแล้วคุยกันนะครับ ที่ที่เจอกันเมื่อวานตอนหนึ่งทุ่ม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ วันนี้ฉันไม่สะดวกนะคะ
อืม ผมก็ไม่สะดวกเหมือนกัน งั้นเป็นวันเสาร์อา
ไม่ต้องหรอกค่ะ คุณน่าจะยุ่ง ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ฉันจะไม่แต่ง เอ้ย แต่งไม่ได้ค่ะ จริงๆ แล้วฉันชอบผู้หญิงค่ะ ไม่ได้ชอบผู้ชายเลย จริงๆ นะคะ ฉันรักผู้หญิงมากๆเลยค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เออแล้วฉันจะทำยังไงดี เกลียดผู้ชายงั้นเหรอ พูดแบบนั้นไปได้ยังไงเนี่ย เมื่อวานตอนเจอกันก็พูดอยู่ช็อตช็อตช็อตว่าเป็นนักล่าผู้ชาย เฮ้ย
ท่านประธานมาแล้วเหรอครับ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับท่านประธาน น่าจะยุ่งๆกัน งั้นเริ่มเลยนะครับ เรื่องแรกเรื่องโรงงานที่เวียดนามใช่ไหมครับ
บ้าจริงๆ นั่งมันไม่ปกติเลยสักนิด ฉันกับนายคังแทมู คนนั้นเนี่ยนะ ไม่สิ ฉันเป็นนักบอร์ดกับประธานบริษัทตัวเองเนี่ยนะ
จบแล้วนะคะกับ อี พี หนึ่ง แล้วมาเจอกัน อี พี ที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ